แชร์ให้รู้ โชว์ให้เห็นเป็นคนประหยัดน้ำมัน
สนับสนุนโดยยาสตรีตาโหนทศพรโอสถสำหรับบำรุงโลหิตแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
ยาแก้ไอแบบมีเสมหะไบโซวอน ตัวยาบรอมเฮกซีน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจาะกีฬาเที่ยงวัน วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับจุดที่ผมยืนอยู่ครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนั่นคือหอคอยบรรหารแจ่มใสนะครับเป็นหอคอยที่มีความสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามเมตรนะครับและจุดชมวิวนั้นอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าเมตรนะครับขึ้นไปก็เลยครึ่งทางไปนิดหนึ่งนะครับสามารถชมวิวจังหวัดสุพรรณบุรีได้โดยรอบเลยนะครับนี่เป็นหนึ่งจุดสำคัญที่นักกีฬานักท่องเที่ยวนะครับใครที่มาเยือนจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะต้องมาเยี่ยมชมที่